คุณม่อนครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะตลาดในช่วงนี้ค่ะ
ก็ปรับฐานครับ ปรับฐานสักหน่อยหนึ่งครับ
ปรับฐานนะคะ
หน่อยหนึ่งก็อาจจะมาสักเท่าไหร่
สักเท่าไหร่
1555อย่างนี้เลยประมาณ
อ๋อ นี่เดียวเองนะคะโอเคค่ะ
ครับ 155นี่ มันนิดเดียวก็จริงแต่ว่ามันจะ สร้างความเสียวนะใช่ไหมฮะ
อ๋อสร้างความเสียวด้วยอ่ะ
เพราะมันลงจากที่ไฮมันลงจาก158มันก็จะแบบทำให้คนที่ไล่ซื้อหุ้นช่วง158เนี่ยจะเหนื่อย นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตรงนี้ก็ต้องอย่าเพิ่งไปไล่ซื้ออะไรนะครับสลับเห็นว่าตลาดมันเริ่มสลับกลุ่มมานะครับสลับกลุ่มที่แผ่วๆไปก็จะเริ่มมา
ค่ะ ตัวกลาง อืม
นะครับ ก็ สลับว่า property บ้างสลับกลุ่มเหล็กที่แผ่วไปก่อนนั้นนี่อาจจะกลับมาในวันถัดไปนะครับ กลุ่ม นี่ผมมานั่งดูอันหนึ่งอันนี้จะไม่เกี่ยวกับกลุ่มเหล็กนะ เกี่ยวกับกลุ่มปาล์มคุณม่อนกลุ่มปาล์ม คือปรากฏว่าราคาน้ำมันปาล์มที่ตลาดมาเลเซียตอนนี้เนี่ย กำลังจะทุบสถิติใหม่แล้วครับ
ค่ะ
นะครับในรอบ5ปีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาน้ำมันปาล์มที่ในตลาดต่างประเทศที่มันสูงขึ้นเนี่ยมีส่งผลบวกให้กับบริษัทที่เป็นผู้ส่งออกปาล์มนะครับ ผู้ที่ผลิตปาล์มในประเทศเนี่ยยังไม่ได้อานิสงส์เพราะว่าพวกนี้เนี่ยราคาปาล์มบ้านเรายังถูกคุมราคาอยู่กระทรวงพาณิชย์ แต่พวกส่งออกได้ประโยชน์ยิ่งราคาปาล์ม new high เนี่ยนะครับ พวกส่งออกนี่จะได้ประโยชน์เลยทีเดียวมันก็มีอยู่ไม่กี่บริษัทที่ส่งออกตรงนี้ก็มีอย่าง U-Point มี U-Van แบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งผมมานั่งดูแล้วปรากฏว่า ก็พลิกดูตัวเลขแล้วปรากฏว่า U-Van เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจถ้าเทียบกับ ตัวอื่นในกลุ่มนะครับเพราะนอกจากจะส่งออกเยอะแล้วเนี่ยก็เป็นผู้ที่ผลิตปาล์มดิบน้ำมันปาล์มสกัดปาล์มด้วย
ค่ะ ค่ะ
และค่า PE ของ U-Van เนี่ยนะครับ ในกลุ่มปาล์มทั้งหมดเนี่ยเขาถูกสุดนะครับเขาอยู่ที่20นะครับ นอกนั้นนี่อยู่สูงกว่านี้หมดเลย
อ๋อค่ะ
แล้วถ้าดูตามนี้ผมว่าถ้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดราคาน้ำมันปาล์มสูงกว่านี้อีกนะครับเช้าเปิดมาหุ้นน้ำมันปาล์มจะวิ่งนะครับ ก็เล่นกันแบบนี้แหละนะฮะ
ค่ะ
ก็แนะนำว่าลองติดไม้ติดมือยูแวนไป นะฮะแนวต้านคือแนวจิตวิทยาเดิมที่เขาเคยขึ้นไปชนครับ8 บาท ลุ้นตรงนั้นนะครับ นะฮะส่วนแนวในการระมัดระวังของยูแวนก็อยู่ตรง7
ค่ะ
จุด ตรงนี้ 7.35 7.40 เล่นสั้นๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
7.35 ทีนี้ยูแวนเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามันผ่าน8 บาทไปได้เนี่ยผมว่ามันจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูกราฟของยูแวนที่เป็นกราฟรายสัปดาห์เนี่ยพอผ่าน8
ค่ะ
บาทไปได้นี่ยาวเลยนะฮะเพราะมันลงไปจาก11
ค่ะ
บาทครับ ผมกำลังนั่งลุ้นอยู่ครับถ้าเกิดผ่าน8 บาทได้นี่ไม่ต้องขายนะครับถือยาวไปเลยถือลุ้นไปเลยนะครับเป็นจุด breakout นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นติดไม้ติดมือครับยูแวนสัญญาณกราฟสวยครับแล้วก็เล่นเรื่องอานิสงส์ของราคาปาล์มขึ้นด้วย นะครับวันนี้ให้หุ้นยูแวนครับ1ตัวครับ
โอเคได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ